สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้อง ที่รับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้พวกเรายังได้ฟังเรื่องราวศาสนา หลายๆคนพี่น้อง ไม่ได้มีโอกาสได้ฟังแล้วบางคนก็เป็นเจ้าชายนิทราเจ้าหญิงนิทราพี่น้องรู้จักไหม อันนี้ไม่ใช่การ์ตูนนะ ก็คือนอนใส่สายไปแล้ว นะกินข้าวก็ไม่ได้กินอาหารตามสั่ง แต่กินอาหารตามสาย บางคนก็เป็นไงพี่น้องนอนไม่ได้สติก็มี นอนอยู่ในโรงพยาบาลพี่น้องและซับจางด้วยนะ ถ้าเกิดเป็นเอกชนก็ซับจางพี่น้องอันนี้อีกโรคหนึ่งเขาเรียกโรคตามมา ค่าใช้จ่ายเรื่องการรักษาตัวก็ ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นพี่น้องนะ ตอนนี้อัลลอฮ์ให้เรา สติยังดีอยู่กำลังเราก็ยังแข็งแรง นะ แล้วก็ มีเวลาในการ ทำนู่นทำนี่เยอะแยะเลย ดังนั้นเราก็ต้องขอบคุณอัลลอฮ์เยอะๆนะครับแล้วก็หาเวลา ในการศึกษาหาความรู้บางครั้ง มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องลำบากเลยถ้าหาพี่น้อง ขับรถอยู่แล้วเนี่ยคนที่ขับรถอยู่แล้วพี่น้องหลายๆคนขับแท็กซี่ หลายๆคนก็ขับรถ ส่งของอยู่แล้วเนี่ย พี่น้องก็ฟังเสียงอิสลามไปด้วย ดีกว่าไปฟังเพลงบาปอีกต่างหาก ดีกว่าไปฟังเรื่องราวไร้สาระ เปลี่ยนจาก การฟังเรื่องอะไรที่มันไม่ได้ความ กลายมาเป็นเรื่องที่ฟังแล้วหัวจิตหัวใจเราก็อีหม่านเพิ่มพูนก็คือฟังเรื่องศาสนา พี่น้องครับ หะดีษที่ผมยกในตอนที่แล้วว่าในเรื่องของการตักเตือนเนี่ย คราวนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการ ตักเตือนผู้นำนะ ซึ่งถือว่าเป็นระดับขั้นอีหม่านที่ ที่เพิ่มนะที่สูง เพราะการไปเตือนผู้นำเนี่ยถ้าเตือนแล้วไม่เข้าหูอันตรายอาจจะมาถึงตัว หรือคนที่เป็นเจ้านายเราเนี่ย นะ ปรากฏว่าเจ้านายเราทำไม่ถูกเราก็ไปเตือนเขาอันนี้เตือนแบบลับๆนะไปบอกเขาเลยเนี่ย เขาอาจจะถ้าเขาไม่ฟังเขาอาจจะไล่เราออกก็ได้ ภัยมาถึงตัว บางคนก็เลยตัวใครตัวมัน นับซีนับซี ซึ่งไอ้คำว่าตัวใครตัวมันเนี่ยพี่น้องวันกิยามะห์นุ่น ใช่ไหมล่ะ ต่างคนก็ต่างง่วนอยู่กับการสอบสวน แต่ในดุนยาเนี่ยมันตัวใครตัวมันไม่ได้เพราะถือว่าเรามีมีบาปด้วยพี่น้องถ้าเรา ถ้าเราปล่อยปละละเลยในการให้คำตักเตือนซึ่งกันและกันรวมถึงฉันด้วยนะ ปรากฏว่าฉันเนี่ยอัลลอฮ์ให้ได้ไปเรียนได้ทุนมาเรียนได้ทุนไปเรียนศาสนา ไม่ได้จ่ายตังค์เลย มีเงินเดือนให้ด้วย ไปเรียนศาสนามามีเงินเดือนให้เรียนแบบเขาพูดยังไงเขาจ้างเรียนเนี่ย แต่ปรากฏว่าพอจบแล้วเรียนกลับมาแล้ว ไม่สอนศาสนาเลย ไม่เตือนไม่แฮะไม่ฮึไม่อือเลยนะ เอาแค่ประโยชน์เข้าตัวเองอย่างเดียวนะทำมาหากินอย่างเดียวเลยโดยไม่เตือนใครเลยไม่สอนใครเลยเนี่ย คำถามว่ารอดไหมเนี่ยเราก็ไม่รอดพี่น้อง นะ ดังนั้น หน้าที่ของคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องสอนต้องบอก ส่วนวิธีการก็ต้องใช้วิธีการที่นบีได้บอกเอาไว้ก็คือความอ่อนโยนความนิ่มนวล ไม่ ไม่อะไรไม่หยาบโลนหยาบคาย ไม่กระโชกโหกหากแบบนี้ไม่เอา นะ เวลาคุยศาสนาใช้น้ำเสียงธรรมดาก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องอะไรไม่ต้องตะคอกโหกหาก ดังนั้น เวลาพี่น้องฟังศาสนาเนี่ยบางคนก็อาจจะมีไม่ถูกบ้างบางคนบอกอันเนี้ยไม่เข้าหู ก็ ก็ว่ากันไปแต่ละสไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ <laughs> บางคนอาจจะไม่ได้ชอบผมบางคนอาจจะไม่ชอบฉันก็ไม่เป็นไรพี่น้อง นะแต่ว่าให้รู้ว่าฉันก็เป็นแบบนี้แหละฉันก็ค่อยๆสอนไป นะ อ่ะ มาดูต่อเขาบอกว่าการตักเตือนผู้นำเนี่ยในหะดีษซึ่งบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบันอ่าอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบันใช่ แล้วก็คนที่รายงานก็คือ จากอบูฮุรอยเราะห์รอวะฮุอะห์มัดนะ คนที่ รายงานก็คือซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าอบูฮุรอยเราะห์ได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนัลลอฮะกะรีฮะ ละกุมซะลาซัน อัลลอฮ์เนี่ยทรง ไม่ชอบสามรายการนี้รังเกียจสามข้อ สามอย่าง ซะลาซัน วะรอฎิยะละกุมซะลาซันแล้วก็พระองค์ก็ทรงพึงพอพระทัย สามอย่าง สามอย่างไม่ชอบอีกสามอย่างพอใจมันก็จะเป็นของที่ คู่กันนะนะ ตรงข้ามกัน พี่น้องเข้าใจไหม อ่าอัลลอฮ์ ในหะดีษบอกว่า สิ่งที่เป็นความดีงามคือการ ทำดีกับพ่อแม่ และสิ่งที่เป็นความชั่วล่ะความชั่วร้ายล่ะก็คือการเนรคุณพ่อแม่ของตรงกันข้ามกัน รอดียะละกุม สิ่งที่พระองค์ทรงพึงพอพระทัยกับพวกท่านก็คือตะบูดูฮุ ตะบูดูฮุวะลาตุชริกูบิฮิชัยอา โดย ก็คือการที่พวกท่านเนี่ยเคารพเชื่อฟังพระองค์โดยไม่ยกภาคีใดๆเทียบเคียงพระองค์ วะไอ วะอันตะสตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอา ข้อที่สอง ที่อัลลอฮ์พอใจก็คือ พวกท่านทั้งหลายสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายใต้สายเชือกแห่งอัลลอฮ์ของพระองค์ อิสลามสอนให้เราสามัคคีกันพี่น้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันตะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวา อะไรที่เป็นความดีเป็นความยำเกรงให้เราร่วมไม้ร่วมมือช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน ความเป็นพี่น้องสำคัญมากนะพี่น้องเหนือกว่าความเป็นพี่น้องทางด้านสายเลือดโดยซ้ำนะ ตัวอย่างอันหนึ่งที่อับดุลเราะห์มานก่อนที่จะมารับอิสลามเนี่ยเป็นลูกใครเป็นลูกอบูบักร ปรากฏว่า พออบูบักรมารับเนี่ย อ่าอบูอับดุลเราะห์มานมารับอิสลามเนี่ย ก็พยายามที่จะอะไรพี่น้อง หลีกในการที่จะ ประหัตประหารกัน ในสงครามนะอยู่คนละฝ่ายพ่อกับลูกเนี่ย แต่ท่านแต่ท่านท่านอบูบักรมันไม่ลังเลเลยนะ ไม่ลังเลเลยแม้ว่าจะเป็นลูกตัวเองอะนะไม่ท่านไม่ลังเลเลยเพราะถือว่าเป็นอะไรเป็นศัตรูกับอัลลอฮ์ ถ้าหากว่าจะต้อง ประหัตประหารกันสังหารกัน ในหนทางของศาสนาเนี่ยท่านไม่ลังเลเลยแต่ท่านนบีก็ยั้งเอาไว้บอกว่าในภายภาคหน้าอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้แล้วนบีก็ดูอาให้อับดุลเราะห์มานก็มารับอิสลาม แสดงว่าสายเลือดความเป็นพี่น้องสายเลือดพ่อกับลูกเนี่ย ก็ไม่สำคัญไปกว่าความเป็นพี่น้องบนสายเชือกแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นยัง ดังนั้นไม่ได้สอนให้แตกแยกกันนะ ไอการแตกแยกกันอันนี้เป็นสิ่งที่ ทำให้พลังของคนที่เป็นมุสลิมนั้นลด น้อยถอยลงด้วย แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเป็นเรื่องของความผิดอันนี้รวมกันไม่ได้นะ เกิดก็เชิญฉันไปอาจารย์วันนี้ไปเที่ยวคาราโอเกะหน่อยนะ เดี๋ยวไอ้คนชวนมุสลิมนั่นแหละ ก็ชวนไป อาจารย์เที่ยวคาราโอเกะหน่อยแหม ร้านนี้ก็เปิดใหม่เด็กสวยๆนั่นเลยผมก็บอกว่าอ๋อเราเป็นพี่น้องกันก็ต้องตอบรับบนสายเชือกของอัลเลาะห์นี่ไม่ใช่ อันนี้มั่ว เพราะคำว่าสายเชือกของอัลเลาะห์ก็หมายถึงอะไร ก็หมายถึงคำสั่งใช้คำสั่งห้ามนะ ชะรีอะห์อิสลามียะห์ บทบัญญัติอิสลามกิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ของท่านนบี บางครั้งในเรื่องของการวินิจฉัยอาจจะเห็นต่างกันบ้าง เหมือนกับที่ผมยกมาเยอะแยะเลยพี่น้องอิหมัมชาฟีอีอิหมัมบุคอิหมัม <coughs> อามัดบินฮัมบันฮัมบาลีนี่เขาลูกศิษย์ลูกหากันนะ แต่เขาก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ใช่พอเห็นไม่ตรงกันแล้วก็ ไม่ไปมาหาสู่ตัด โกรธกันเลยด่ากัน ทุกวันนี้มันมันอะไรกันนะพี่น้อง อีกคนนึงเห็นอีกอย่างนึงอีกคนเห็นอีกอย่างนึงไม่คุยกันแล้ว ตัดความเป็นมุสลิมกันแล้ว นี่ไม่ใช่บาปนะไม่ใช่เรื่องแบบทำบาปทำผิดนะ เรื่องที่เห็นไม่ตรงกันบนบนบนอะไร บนความเข้าใจที่ไม่ตรงกันบนหลักการศาสนา วัลลอฮุอาลัมเราไม่รู้หรอกพี่น้องเพราะนบีวะฟาตไปแล้ว วะวีวะฟาตไปแล้วท่านนบีอยู่ก็ได้ถามท่านนบีเลยว่าอย่างนี้มันทำอย่างไรล่ะที่เห็นต่างกันอยู่เนี่ย อ่า ดังนั้นพี่น้องครับ อิสลามสอนให้ ตะตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอา ให้สามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายใต้สายเชือกแห่งอัลลอฮ์ บิฮับลิลลาห์ ญะมีอา วะอันตันซะฮูลิ วูลาติลอัมร ข้อที่สามก็คือการที่พวกท่านให้คำแนะนำตักเตือนแก่ผู้นำ เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์พอพระทัย และในหะดีษอีกบทหนึ่งท่านจาบิรบินมุตตะอิมนะมุตตะอิม รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าซะลาซุน ลายะกิลลุอะลัยฮินนะกัลบุอิมริอินมุสลิมิน มีอยู่สามสิ่งที่จะทำให้จิตใจของมุสลิมนั้น ผ่องใสไร้มลทินพี่น้อง ภาษาสวยนะ ผ่องใสไร้มลทิน ทำยังไงให้หัวใจเราผ่องใส ประการที่หนึ่งอิคลาซุลอามัลิลอามัลิ ลิลลาฮิ อิคลาซุล อามาลิลิลลาฮิ ประการแรกก็คือการทำอามันด้วยความบริสุทธิ์ใจ การทำอามันต่างๆอิบาดะห์ต่างๆด้วยกับความบริสุทธิ์ใจเรามีความสุขพี่น้อง จิตใจผ่องใสใครไม่รู้ก็ช่างมัน อัลลอฮ์รู้ ต้องเอามาอวดกันไหมล่ะ พี่น้องทุกวันนี้โลกโลกของเราเนี่ยบางครั้งชอบ ชอบอวดนะ เป็นโรคขี้อวด อ่าเหมือนกับว่ามันตกเฟรมอ่ะพี่น้อง ตกลงนี่เราต้องการ คำ คำชมหรือต้องการผลบุญ อ่าบางครั้งก็หลบๆบ้างก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยอามันเนี่ยให้ให้ปกปิดด้วยซ้ำนะครับ เพื่อป้องกันเนี่ยไม่ให้ใจเราเป็นไง มีความริยะโอ้อวด นะดังนั้น เขาถึงบอกว่าการ ละหมาดที่บ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความประเสริฐกว่าอันนี้พูดถึงสุนัตนะ ทำไมสุนัตที่บ้านประเสริฐกว่าเพราะมันเรื่องของความบริสุทธิ์ใจ ละหมาดที่มัสยิดอาจจะบางครั้งอาจจะมีแวบไปบ้าง อันนี้พูดถึงสุนัตนะส่วนฟัดดูต้องไปละหมาดที่สุเรา ต่อมาที่สองก็คือให้จิตใจผ่องใสเนี่ยก็คือการอันนะซีฮะตุลิวะลียิลอัมร คือการเตือนผู้นำบอกผู้นำ ข้อที่สามก็คือวัลซูมุลญะมาอะห์การอยู่ร่วมกับญะมาอะห์ นะญะมาอะห์ตรงนี้ก็คนดีนะ บางคนบอกอาจารย์เนี่ยฉันเห็นคนไปเที่ยวผับเนี่ยก็ต้องแสดงว่าอยู่กับญะมาอะห์ดิเขาคนเยอะอันนี้ไม่ใช่พี่น้องอันนั้นอยู่กับชัยฏอน ใช่ไหม ไอ้นั่นมันไปกินเหล้าเมายาอันนั้นไปไปอะไรนะไปพียาไปตั้งวงพียาบอกนี่ไปเรียกฮาลากอดูมัน มันวงเหมือนกันแหละเรียกฮาลากอแหละแต่ว่าฮาลากอนี่ไม่ใช่ฮาลากอความดี ไอ้ความฮาลากอ ทำบาปทำชั่วมันคนละความหมายพี่น้อง เออ เนี่ยลูกฉันไปยามาอะแวน ยามาอะอะไรแวน ยามาคือกลุ่มชนที่เรียกร้องไปสู่กิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ เออเนี่ยเขาไปทำงานศาสนาเนี่ยมาฟังบรรยายศาสนาธรรมมาช่วยงานมัสยิด นะมาดูแลเด็กกำพร้าคนยากคนจนนี่อะไรกุมบินจะมานี่ ร่วมกันร่วมไม้ร่วมมือความดีเห็นยังนบีพูดต่อพี่น้องครับว่าการตักเตือนผู้นำเนี่ย แก่ผู้ที่อยู่ใต้การปกครอง การตักเตือนของผู้นำที่อยู่ใต้การปกครองอันนี้คนละเรื่องกันแล้วนะ เราเนี่ยเป็นผู้นำ เป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าครอบครัวฉันถึงบอกว่า ถ้าเกิดในบ้านของเราเนี่ยเราเป็นย่อเราเป็นเป็นมะ ลูกสาวของเราแต่งตัวไม่เรียบร้อย คำถามว่า บาปมันถึงเราไหม ย่อเนี่ย ปล่อยให้ลูกสาวตัวเอง แต่งตัวออกไปโดยไม่คุมฮิญาบ ย่อปล่อยให้ลูกชายนั่งดูดบุหรี่ในบ้าน ย่อปล่อยให้ หลาน นะ เปิดเพลงเต้นกันลั่นบ้านเลยเนี่ยถามว่าบาปไหมเนี่ย ไม่เตือนไม่แอะไม่ฮึไม่อือเลย มาดูหะดีษจาก มะกินบินยาซารรอฎิยัลลอฮุอันฮุนี่จะมีคำตอบให้พี่น้องนะ เพราะถือว่าเป็นผู้ปกครอง เป็นคนที่มีอำนาจในบ้านเนี่ยใครล่ะก็ย่อสิ เออไม่ใช่ลูกปกครองย่อ คนเป็นพ่อเป็นแม่คนเป็นโตอิหมัม เนี่ยรวมโตอิหมัมด้วยนะ เออโตอิหมัมไม่สนใจ คนเดินเซซอในหมู่เกมก็ปล่อยไม่สนใจคนติดยาก็ไม่สนใจ โดนด้วยพี่น้องเพราะหน้าที่ของเราต้องเตือนต้องบอก มะกินบินยาซารรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามามินอับดี อิสตรอาฮุลลอฮ์รออียะตัน ผู้ที่อัลลอฮ์ทรงมอบหมายให้เขาเป็นผู้นำกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เป็นผู้นำกลุ่มชนใช่ไหม จะเป็นโตอิหมัมก็ดี เป็นหัวหน้ากลุ่ม เราอาจจะมีชมรมหัวหน้าชมรมหัวหน้าแล้วมันจะเยอะแยะหัวหน้าหมู่บ้านหัวหน้านู่นหัวหน้านี่ไอ้คำว่าหัวหน้าน่ะแสดงว่าเรามีคนใต้การปกครองถูกไหม ถามว่าสิ่งที่เอาสิ่งที่พระองค์สิ่งที่เรามาเป็นหัวหน้าเนี่ยเราเป็นเองเหรอ ไม่ใช่อัลลอฮ์ให้นะพี่น้อง อัลลอฮ์ให้นะ คนบางคนเนี่ยอยากเป็นเท่าไหร่ก็เป็นไม่ได้อัลลอฮ์ไม่ให้ เมื่ออัลลอฮ์ให้มาแล้ว หน้าที่ของท่านรออียะตัน ปรากฏว่าฟาลัม ยะฮุตฮาบิ นุสฮิฮี และเขาก็ไม่สนใจเลยพี่น้องว่าไอการตักเตือนของพวกเขาเหล่านั้นน่ะไม่เคยเลยที่จะไปพูดไปเตือนคนที่อยู่ใต้การปกครองเลยทั้งๆที่พระองค์อัลลอฮ์นั้น มอบ มอบอะไรให้มอบตำแหน่งหน้าที่ให้ เป็นหัวหน้า เห็นไหม มอบหมาย อิลลาลัมยะจิดรอฮะตันญันนะห์พี่น้อง ในหะดีษบทนี้ว่าจะไม่ได้รับกลิ่นอายสวรรค์นี่เรื่องใหญ่ไหมล่ะบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีนะ และอิหม่ามมุสลิมเรื่องใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นหัวหน้าคนเลว ไม่เตือนไม่ฮึไม่อือกับความชั่วความผิดเลยไม่แนะนำกันทำความดีเลยอันนี้อันตรายนะพี่น้อง จะเป็นโตอิหมัมเฉยไม่ได้นะ เออ เอารู้เอาชี้เรื่องอะไรเรื่องอื่นแต่เรื่องที่เป็นหน้าที่หลักตัวเองไม่ทำเนี่ยนบีบอกว่ารอฮะตันลัมยะจิด รอฮะตันญันนะไม่ได้กินสวรรค์น่ากลัวไหม น่ากลัวถ้าได้รับตำแหน่งมาแล้วเป็นหัวหน้าแล้ว ต้องทำหน้าที่นะ เออจะมากจะน้อยก็ขอให้ทำ แต่ไม่ใช่เฉยไม่ทำอะไรเลยพี่น้องอันนี้อันตรายมากนะครับ อ่ะ พี่น้องครับมาดูเรื่องของสิ่งที่ กะริฮะมักโรแปลว่าน่าเกลียดในการอาบน้ำกลุ่มฮานาฟียะห์ได้กล่าวว่าสิ่งที่น่าเกลียดในการอาบน้ำกุสก็เช่นก็เช่นเดียวกับสิ่งที่น่าเกลียดในเรื่องของการอาบน้ำละหมาด แสดงว่าใครที่จำเรื่องของการมักโรในน้ำละหมาดได้ก็อันเดียวกันนั่นแหละใช้ข้อเดียวกัน มีหกข้อ หนึ่ง ใช้น้ำอย่างฟุ่มเฟือย อ่า อาบทีหมดครึ่งแท้งอย่างเงี้ยนะ เออมันเปลืองนะเอาพอประมาณนะ เออ สองประหยัดจนกระทั่งเกินไป อันนี้น้ำอัลลอฮ์ให้มานะอันนี้ก็ประหยัดจนกระทั่งโอ้โห แทบจะไม่ทั่วอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ใช่นะก็ดูพอประมาณประหยัดเกินไปกับมักโร ฟุ่มเฟือยกับมักโรก็อยู่พอดีพอดี สาม การเอาน้ำกระทบใบหน้าแรงๆสาดที่หน้าแรงๆ เพราะหน้านี่เป็นจุดที่อะไร ต้องระวังให้มากนะ สี่พูดคุยกันขณะอาบน้ำ นะอาบน้ำให้เสร็จก่อนค่อยคุยกัน นะ ต่อมาก็คือห้าให้คนอื่นช่วยโดยไม่จำเป็นให้คนอื่นอาบให้ซึ่งอันนี้ไว้ตอนที่เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ไม่ค่อยคนอาบน้ำให้นะ หกก็คือเพิ่มบทขอพรที่ไม่มีหลักฐานโดอาเพียบเลยโดอาเพียบเลยมาจากไหนเนี่ยไม่รู้ อ่าอันนี้ต้องเตือนกันนะ ดูอาขณะอาบน้ำละหมาดนี่ไม่มีนะมีแต่ดูอาหลังอาบน้ำละหมาดอันนี้เรื่องน้ำละหมาดนะ ส่วนดูอาหลังอาบน้ำกุสเนี่ยเดี๋ยว ยังไม่เจอนะพี่น้องไม่มีนะแต่ถ้าอาบน้ำละหมาดอยู่ในนั้นแล้วก็อาบน้ำดูอาหลังอาบน้ำละหมาดนั่นแหละ ใช่ไหมเพราะมีน้ำละหมาดอยู่ในนั้นด้วยเนี่ย เออ อ่ะพี่น้องหมดเวลาหมดเวลาแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อกันต่อนะ กับเรื่องของสิ่งที่น่าเกลียดแล้วเราจะมาดูหลักฐานในแต่ละข้อด้วยนะครับวันนี้จากลาทานิวบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลลาติฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม